ทางลัดสู่ความสำเร็จ ทางลัดสู่ความสำเร็จจะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลานะคะ ลองผิดลองถูก เพราะคนสำเร็จได้การันตีไว้แล้วว่าถ้าทำตามนี้ถึงเส้นชัยเร็วแน่นอน ก็ขอให้คุณอย่ารอนะคะ ให้รีบลงมือทำซะ มีเป้าหมายอะไร หากมัวแต่รอเวลารอโอกาส จะไม่ได้เริ่มต้นเลย ศึกษาคนสำเร็จแล้วลุยเลยค่ะ คนฉลาดเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ส่วนคนโง่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง เทคนิคนี้ใช้ได้ผลดีเสมอ แค่นี้ก็ไม่ต้องเสี่ยง ลองผิดลองถูกแล้วนะคะ อยู่ใกล้คนเก่งเข้าไว้ นอกจากจะทำให้คุณสู้แล้วนะคะ คุณยังเห็นภาพมุมกว้าง ไม่ใช่แค่มุมมองของคุณคนเดียว เรียนรู้และซึมซับวิธีการทำงานนะคะ จากคนเหล่านี้ซะ ทางลัดอาจเป็นทางรอดที่เร็ว และทำให้เราใช้เวลาเดินทางสู่ความสำเร็จ โดยใช้เวลาที่น้อยลง รู้แบบนี้แล้วนะคะ ลงมือทำกันเลย เพียงแค่คุณเปิดใจกว้างนะคะ ยอมรับ แล้วก็สู้แบบคนสำเร็จ คนสำเร็จคนต่อไป ต้องเป็นคุณอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี มีสาระ มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ